สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ เจ๊กุ้งเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบทานผักต้มมากๆเลยค่ะ และใครที่ชอบทานผักต้มเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับในการต้มผักมาฝากค่ะ ที่สำคัญนะคะ ต้มเสร็จแล้วผักก็ยังสีสวยน่าทานด้วยค่ะ ตัวช่วยของเจ๊กุ้งก็คือมะนาวกับน้ำมันพืชนั่นเองค่ะ และที่สำคัญน้ำต้องเดือดจัดนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันพืชและมะนาวลงไปได้เลยค่ะ มะนาวใช้เพียงครึ่งซี่ก็เพียงพอนะคะ รอให้น้ำเดือดจัดเลยค่ะ แล้วใส่น้ำมันพืชกับมะนาวลงไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ น้ำมะนาวสดนี่แหละค่ะ จะทำให้ผักต้มของเราสีสวยน่าทานค่ะ หลังจากต้มหรือลวกเสร็จนะคะ ให้น็อกด้วยน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ และอย่าลืมแยกผักที่สุกเร็วและสุกช้าออกจากกันด้วยนะคะ เวลาเราลวกผักเสร็จไม่ว่าจะทิ้งไว้นานแค่ไหน สีสันของเขาก็ยังคงความสวยน่าทานค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เจ๊กุ้งลองมาแล้วได้ผลดีทีเดียวค่ะ และนี่คือหน้าตาของผักต้มของเจ๊กุ้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ